สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาเจอกับแอดมินไอนะคะ วันนี้แอดมินพามาที่ ตะเคียนบ้านอย่างนะ
บ้านโนนยาง
บ้านโนนยาง บ้านโนนยางนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินจะพามาส่องนะคะซึ่งซึ่ง เป็นตะเคียนนะคะที่ มีรูปร่างลักษณะนะคะ คล้ายพญานาคนะคะ นี่เลย ขดเคี้ยวไปอย่างนี้เลยนะคะท่านผู้ชม ก็ แอดมินก็ได้มาถ่ายทำหลายครั้งแล้วนะคะ ก็ปรากฏว่า มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะ แต่ว่า มาที่นี่ที่ไรไม่เคยผิดหวังเลยนะคะ เพราะว่าขอสามตัวใหญ่ๆ ก็ให้สามตัวใหญ่ๆเลยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชม ส่วนวันนี้นะคะแอดมินก็จะพาไปส่องดูนะคะ ว่าเห็นเป็นตัวอะไรบ้างตรงจุดไหนนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปส่องกันเลยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะพาเดินไปส่องนะคะ เพราะว่าแอดมินได้มาดูก่อนหน้านี้แล้วก็ปรากฏว่า แอดมินเห็นนะตรงจุดจุดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินจะพาไปส่องดูนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะติดกับป่านะคะท่านผู้ชม อ่ะมาถึงแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเช็ดกล้องนะคะ โอเค นี่นะคะท่านผู้ชม แอดมินเห็นตรงนี้นะคะท่านผู้ชม เห็นเป็นตัวอะไร ท่านผู้ชมเห็นเหมือนแอดมินไหมคะ เดี๋ยวแอดมินจะ ให้ท่านผู้ชมส่องดูก่อนนะคะเผื่อ จะเห็นแตกต่างกันหรือว่าเห็นตรงกันกับแอดมินนะคะ ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม สองตัว ชัดนะคะท่านผู้ชมไม่ลางนะคะ สองตัวชัดๆเลยนะคะ นี่ มือแอดมินก็อาจจะไม่ค่อยนิ่งหน่อยนะคะว่า สถานที่ถ่ายทำก็จะอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม แอดมินก็ต้องยืนถ่ายเนาะ อ่ะนี่เลยนะคะท่านผู้ชม ตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชมเห็นแตกต่างจากแอดมินไหมหรือว่าเห็นเหมือนกับแอดมินนะคะ เห็นเป็นสองตัวนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินจะให้ท่านผู้ชมส่องนะคะแอดมินจะเงียบสักครู่นะคะแล้วแอดมินจะมาบอกทีหลังนะคะว่า เป็นตัวอะไรนะคะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ มีโอกาสได้เดินทางมาอีกครั้งหนึ่งครับมาถึงวัดบ้านโนนยางครับท่านผู้ชม ต้นตะเคียนพญานาคหรือว่าต้นตะเคียน อยู่กัมพูชานี่แหละครับท่านผู้ชม กัมพูชา มาด้านนี้ครับจะเป็นต้นตะเคียน ว่ายังบ่ได้ลง นี่ครับต้นตะเคียนพญานาคครับท่านผู้ชม อุ้ยพอเที่ยงเดินทางมากครับถ่ายว่าฝนจะตกแล้วครับฟ้าห้อง ฝ่าไทย เพื่อเอาไปฝากท่านผู้ชม ทุกท่านหรือว่า เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ถึงตรงจุดนี้นะครับพอเที่ยงเดินทางมาเบิ่งก็เป็นคล้ายๆว่ามีนักแสวงโชคเพิ่น เดินทางมากราบไหว้แล้วเพิ่นก็มาทาแป้งไว้ครับท่านผู้ชม นี่ครับจุดนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันกับพ่อเที่ยงเด้อครับต้องเบิ่งไปนำกันครับผม ก็จะฝ่าวทายฝ่าวแล้วครับเพราะฟ้าก็ห้องครับท่านผู้ชม ตอนพอเที่ยงมาถึงใหม่ๆก็ยังแดดแดดจ้าเลยครับ แต่พอดีพอเที่ยง จุดธูป อันนี้คือขอนเจ้าแม่ตะเคียนทอง หรือว่า ตะเคียนพญานาคนี่แหละครับท่านผู้ชมอยู่วัดบ้านโนนยางครับ
ค่ะท่านผู้ชม ตรงจุดนี้นะคะที่แอดมินเห็นเป็นตัวเลขนะคะ เป็นสองตัวนะคะ แอดมินเห็นเป็น สองห้านะคะท่านผู้ชม สองห้านะคะ ตามที่สายตาของแอดมินเห็นนะคะ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะคะ เห็นแตกต่างจากแอดมินนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปอ่านนะคะว่า ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวอะไรนะคะ นี่เลยนะคะ ชัดนะคะท่านผู้ชม ชัดอยู่นะคะท่านผู้ชมสองตัวขึ้นตัวใหญ่เลยนะคะท่านผู้ชม นี่เลยตรงนี้ ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมจะเป็นเลขสอง จะเป็นมาอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้จะเป็นเลขห้านะคะ ตัวเล็กๆนะคะท่านผู้ชม มีใครเห็นแตกต่างจากแอดมินหรือว่าเหมือนแอดมินไหม นี่นะคะ มือแอดมินก็จะไม่นิ่งหน่อยนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะซูมให้ท่านผู้ชมดูนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมที่แอดมินเห็นเป็นสองห้านะคะ ก็เห็นตัวใหญ่อยู่นะคะ ใหญ่พอสมควรนะคะท่านผู้ชม นี่เลยนะคะ ในขณะนี้นะคะ ฝนฟ้าก็กำลังจะตกนะคะ ฟ้าร้องเลยนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าตอนที่แอดมินลงมาใหม่ๆนะคะ ก็แดด แดดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ร้อนมากๆเลย แต่พอพ่อของแอดมินนะคะ ได้จุดธูปบอกเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ ก็ปรากฏว่ามีฟ้าร้องมาเลยนะคะท่านผู้ชม ก็เป็นปราปรากฏการณ์อีกแบบนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ที่แอดมินถ่ายทำขึ้นมานะคะ ก็เพื่อให้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นหวยเล่นเบอร์นะคะ ก็สามารถดูเพื่อความเพลิดเพลินดูเพื่อความสนุกได้นะคะ ค่ะท่านผู้ชมคนไหนที่ดูอยู่นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสักนิดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนี่เลยนะคะท่านผู้ชมสองห้านะคะท่านผู้ชมตัวใหญ่อยู่นะ
แต่ว่าอยากจะมาดูนี่
อยู่ที่วัดบ้านโนนยางนะคะท่านผู้ชม อำเภอวาริน เป็นต้นตะเคียนที่มีลักษณะคล้ายพญานาคนะคะ คือคล้ายพญานาคจริงๆนะคะท่านผู้ชม มีความโค้งงอตรงนี้เลยนะคะที่เห็นเป็นสองห้านะคะ ถูก็ไม่ออกนะคะท่านผู้ชม นี่เลยนะคะ เป็นสองห้านะคะท่านผู้ชมตัวใหญ่อยู่นะ นี่นะคะท่านผู้ชมเห็นตรงอื่นอีกไหมคะ ถ้าเห็นก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ ก็ไม่ค่อยโฟกัสเลย
ครับตรงนี้ครับท่านผู้ชมที่พอเที่ยงมองเห็นครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงลงตรงนี้ครับตรงจุดนี้ครับนี่
อ่ะโฟกัสแล้วนะคะท่านผู้ชม สองห้า
นี่ครับ
ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินจะถ่ายดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า
เป็นเลขแปดครับ
ตะเคียนมีลักษณะยังไงนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินจะพาเดินไป ดูนะคะ
ว่าตรงนี้มันคล้ายๆเป็นเลขสามนี่แหละครับเป็นสามแล้วก็เลขห้าครับ ตามที่ภาษาตาพระเที่ยงมองเห็นรู้สึกเป็นจริงครับเห็นบ่นี่เป็นแปดห้า
นี่เลยนะคะท่านผู้ชม
สามจังซี่นะครับท่านผู้ชม ว่ายุ่งกระหลายครับท่านผู้ชมยุ่งกระหลายมันอยู่กลางป่าครับ
นี่นะคะ เป็นตะเคียนที่มีลักษณะคล้ายพญานาคนะคะท่านผู้ชม
นี่ครับท่านผู้ชมเห็นบ่ครับ
ก็มีนักแสวงโชคลาภนะคะ แสวงโชคแสวงลาภนะคะ มา
นี่ครับเลขแปดอยู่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 ตรงนี้ครับท่านผู้ชม
ทาแป้งไว้เยอะเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น
สายตาพระเที่ยงเห็นครับตัวนี้จะเป็นเลขแปด ถัดกันมาจะเป็นเลขห้าตรงนี้นี่คล้ายเป็นเลขสามเลยครับท่านผู้ชม
ตรงที่พ่อของแอดมินนะคะได้จุดธูปขอ เลขขอเบอร์นะคะ ให้กับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชม ใครที่ เห็นแตกต่างจากแอดมินก็เหมือนเดิมเลยนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ตอนนี้ฝนก็จะตกนะคะ ฟ้าร้อง ดูในกล้อง อ่ะมืดเลยนะคะ
ครับ ท่านผู้ชมเห็นคือพอเที่ยงบ่ครับท่านผู้ชม
มืดเลยนะคะท่านผู้ชม
นี่ครับ
แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ในคลิปนี้ครับท่านผู้ชมพอเที่ยงเห็นเป็นเลขแปด